ในปี สองห้าหกห้า นี้นะครับเป็นปีที่เรียกได้ว่าการแข่งขันสินเชื่อบนโลกออนไลน์เนี่ยสูงจริงๆ ทั้งผู้บริการรายเก่าและรายใหม่เนี่ยเขาพยายามที่จะ present นะฮะว่าทางบริษัทเขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอต่อจากนี้ไปเนี่ยผมอาจจะพูดถึงสินเชื่อที่สามารถกู้เงินผ่านทางมือถือเนี่ยเยอะเลยอีกหลายคลิปเลยนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยติดตามได้เลยนะฮะ จัดให้ก่อนเลยแล้วกันสำหรับสินเชื่อหนึ่งตัวในวันนี้ท่านผู้ชมสามารถยื่นกู้ผ่านทางออนไลน์ได้นะฮะและที่สำคัญก็คือดอกเบี้ยโคตรพิเศษนะฮะ กับสินเชื่อที่มีชื่อว่าสินเชื่อ Digital Personal Loan คุณเชื่อไหมว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณต้องการยื่นกู้เนี่ยนะฮะให้คุณเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับเอ่อ Play Store หรือว่า App Store ก็ได้นะฮะเมื่อคุณเข้าไปแล้วคุณไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน A-Banking นะฮะแล้วหลังจากนั้นคุณก็สามารถยื่นกู้โดยการใช้บัตรประชาชนคุณเนี่ยกรอกข้อมูลด้านในได้เลยนะฮะเพราะว่าเขามีข้อมูลของคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นลูกค้าของเขาก่อนถึงจะกู้ได้นะครับผมกับธนาคารขวัญใจเกษตรกรอย่างธนาคารธกสเองนะครับผม เดี๋ยวจัดให้ข้อมูลแบบเต็มๆเลยนะผมบอกเลยว่าวันนี้ผมก็พูดมากอีกเช่นกันนะใครที่ชอบข้อมูลแบบกระชับกระชับท่านผู้ชมเลื่อนไปที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ผมจะปักหมุดช่องของคุณภรรยาผมให้จะไม่พูดมากเหมือนผมมาถึงปั๊บใส่เลยเนื้อหาเลยครับว่าเอ่อกู้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับลองไปดูได้นะครับผม วันนี้ ที่ผมจะจัดข้อมูลให้ก่อนเนี่ยก็คือเป็นข้อมูลที่มีการประกาศข่าวออกมาในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางคุณธนรัตน์นะครับผมก็คือเขาเป็นผู้จัดการนะของธนาคารธกสเนี่ยนะฮะ เขาได้ออกมาพูดว่าทางธนาคารเนี่ยมีการตั้งงบประมาณคือ สองหมื่น ล้านบาทในการให้บริการสินเชื่อบนโลกออนไลน์นะครับผมหรือว่าเป็น digital lending นั่นเอง ในช่วงที่เปิดตัวมาเนี่ยนะครับเป็นสินเชื่อตัวแรกมั้งที่ของเขาเปิดตัวมาเนี่ยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาได้ให้บริการเกี่ยวกับสินเชื่อออนไลน์โดยการปล่อยกู้โดยใช้เจ้าสลากออมทรัพย์เนี่ยนะฮะที่หลายคนเอาไปฝากฝากกันไว้เนี่ยนะฮะเอามาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนี่คือตัวก่อนหน้านะไม่ใช่ตัวที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ใช้สลากในการเอาไปเป็นตัวค้ำประกันนะฮะซึ่งผมดูแล้วว่าถ้ารูปแบบเนี้ยมันยังไม่เท่สักเท่าไหร่มันยังไม่โดนใจเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดบางคนเขาไม่ได้ถือสลากที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น บาทเขากู้ไม่ได้นะฮะแต่ณปัจจุบันนี้เลยสินเชื่อที่เปิดตัวในเดือนเมษายนสองห้าหกห้านี้นะครับผมเป็นสินเชื่อที่ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ นะฮะ สามารถกู้เงินได้สูงสุดคือ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานในอาชีพไหนก็ตามแต่ที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะฮะคุณสามารถกู้ได้สูงสุดคือ สองหมื่น บาท อาชีพที่ยื่นกู้ได้มีอาชีพอะไรบ้างหนึ่งครับ เกษตรกรที่มีความสามารถในการใช้ สื่อดิจิตอลของทางธนาคาร นะฮะคือเรียกง่ายๆนะพูดให้ยาวทำไมก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดบอกง่ายๆคือเกษตรกรที่มีแอปพลิเคชัน A-Banking นั่นเองนะฮะสามารถยื่นกู้ได้แล้ว ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะ ในแอปพลิเคชัน A-Banking เนี่ยมีผู้สมัครอยู่ราวๆประมาณสามล้านนะฮะสามล้าน user ในการใช้งานนะฮะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้งานอยู่ที่ สองล้านสามแสน user นะฮะหายไปเจ็ดแสนกว่า user ที่ไม่ได้ใช้งานนะเพราะฉะนั้นการยื่นกู้เนี่ยมันเลยมีความง่ายกว่าหากว่าคุณเข้าเงื่อนไขคุณสามารถรับเงินได้ง่ายกว่า นะนี่คืออาชีพที่หนึ่ง อาชีพที่สองครับเป็นอสมนะฮะหรือว่าเป็นอาสาสมัครที่ทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ตามหมู่บ้านเนี่ยนะฮะสามารถกู้ได้นะอันนี้สามารถกู้ได้ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มทำงานใหม่นะฮะไม่ถึงสามปีก็ตามแต่สามารถยื่นกู้ได้หรือจะเป็นมือเก่าที่ทำมามากกว่าสิบปีเนี่ยคุณก็สามารถยื่นกู้ได้ซึ่งดอกเบี้ยก็จะถูกต่างกันออกไปอีกนะฮะ และสามก็คืออาชีพของคนที่เป็นก็คือบริษัทที่อยู่ในเครือของธนาคารธกสนะเช่นพนักงานโลตัสนะฮะอย่างเงี้ยสามารถที่จะยื่นกู้ได้สูงสุดคือ สองหมื่น บาท นะ อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่กันบ้างอาจจะพูดให้ฟังเลยแล้วกัน สำหรับคนที่เป็นอสมแล้วยังทำงานไม่ถึงสามปีเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะโดนดอกเบี้ยอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถือว่าไม่แพงนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่แพงนะฮะ ยังยังมีตัวอื่นที่แพงกว่านี้อีก แต่ถ้าเกิดคุณเป็นอสมที่มี อายุงานมากกว่าสิบปีคุณจะโดนดอกเบี้ยอยู่ที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ นั่นก็คือดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดของสินเชื่อตัวนี้ แต่ถ้าเป็น เกษตรกรล่ะเป็นพนักงานล่ะโดนเท่าไหร่โดนเท่ากันที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างถูกนะฮะ ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดเพิ่มเติมให้หลายคนบอกว่าพี่แล้ว การยื่นกู้เนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยคุณมีแอปพลิเคชัน A-Banking เนี่ยคุณก็สามารถยื่นกู้ได้โดยที่คุณเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องไป เอาเอกสารอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นเพราะเขามีข้อมูลคุณอยู่แล้ว บริษัทมีข้อมูลคุณอยู่แล้วธนาคารมีข้อมูลคุณอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคุณใช้แค่การยืนยันตัวตนจากบัตรประชาชนสามารถยื่นกู้ได้เลย นะฮะในวงเงิน สองหมื่น บาท หลายคนก็สงสัยอีกว่าพี่แล้วเขาเช็คประวัติทางการเงินหรือเปล่านะฮะ มีการตรวจสอบเครดิตบูโรแบ็คลิสต์ไหม ผมต้องบอกกันตามตรงแบบนี้เลยว่าอ่าไอ้เจ้าการตรวจสอบเนี่ย ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าผมไปหาข้อมูลแล้วเนี่ยคือมันไม่มีบอกว่าเช็คหรือไม่เช็ค แต่จากผมเอาสถิติต่างๆแล้วเอาข้อมูลต่างๆไปเทียบกับสินเชื่อตัวเก่าๆของธนาคารไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อที่ต้องไปกู้ที่สาขาหรือว่าสินเชื่อผ่านทางออนไลน์นะฮะ ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าน่าจะมีการตรวจสอบประวัติทางการเงิน นะฮะ มีการตรวจสอบประวัติทางการเงินแน่ๆล่ะ แต่พอตรวจสอบแล้วพบว่าคุณติดเครดิตบูโรแบล็คลิสต์เนี่ยเขาจะให้เงินหรือว่าจะอนุมัติเงินไหมมันอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะแต่ผมคิดว่ามีการตรวจสอบประวัติทางการเงินแน่นอนนะนี่คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าผมไปย้อนดูสถิติต่างๆมาแล้วเนี่ย ธนาคารนี้กว่าจะให้เงินก็ มันมันอาจจะ มีความเข้มข้นนิดนึงนะจะเรียกว่ายากเลยก็ไม่ใช่เพราะว่าแถวๆบ้านผมเนี่ยนะฮะคนที่เป็นหนี้ธนาคารธกสเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าถึงสินเชื่อตัวนี้ได้ค่อนข้างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะครับผมอ่ะนี่ก็คือข้อมูลนะฮะที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตเพิ่มเติมสินเชื่อตัวนี้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วและปรากฏว่าคุณสนใจนะฮะ ผมจะลองดูว่าเราพอจะทำวิธีการสมัครให้คุณได้ไหมนะฮะเพราะผมเองเนี่ยต้องบอกกันตามตรงว่า ผมไม่ได้ทำอาชีพเกษตรกรนะฮะไอ้ที่คุณเคยเห็นสวนหลังบ้านผมเนี่ยอันนั้นคือผมทำเล่นๆนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผมพอจะทำวิธีการสมัครได้เดี๋ยวผมจัดให้นะฮะผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามผมในช่องเนี้ยพลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆนี้แน่นอนนะครับผมก็ ยังไงขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามช่องเราและก็รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ เดี๋ยวจะจัดให้สินเชื่อ อีกหลายๆตัวเลยผมบอกเลยว่ารับชมวิดีโอในในช่องผมเนี่ยผมพูดมากเพราะผมให้ข้อมูลที่ละเอียดที่สุด ผมขายความสบายใจให้คุณนะฮะและคุณอาจจะไม่รับก็ไม่เป็นไรนะแต่ยังมีหลายคนเขาพร้อมจะรับ นะ การให้เนี่ยมันต้องให้ให้ถูกจังหวะจริงๆให้ข้อมูลที่เยอะไปด้วยความหวังดีว่าเออผมจริงใจผมอยากให้ข้อมูลคุณเยอะๆไปนะฮะ พอให้เยอะไปไอ้คนนึงไม่ต้องการรับเขาก็แปลความหมายมันว่าเนี่ยคือน้ำไม่ใช่ข้อมูลไม่ใช่เนื้อ ให้เงินกับคนที่เขาไม่ต้องการที่จะรับนะฮะเขาเรียกว่าดูถูกนะฮะเพราะฉะนั้นผมให้ความจริงใจไปให้ข้อมูลที่แบบตั้งใจหามาไปนะฮะใครที่พร้อมรับพิมพ์คำว่าพร้อมที่ด้านล่างนะครับผมและขอให้คุณโชคดีครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ